ตอนนี้นะครับในช่องเปิดกรุพระพ่อของเราเนี่ยกำลังนำเสนอเล่าเรื่องกรุวัดใหญ่ชัยมงคล อันนี้ก็จะเป็นพระขุนแผนกรุวัดใหญ่ชัยมงคล ความจริงแล้วเนี่ยที่เราเห็นกันอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่ขุนแผน แต่ความจริงคือพระพุทธชินราช นะครับ แต่ว่าในวงการเนี่ยเขาเรียกกันว่าขุนแผนกันไปแล้วนะครับ เราก็เรียกขุนแผนไปด้วย เพื่อจะได้เป็นการไม่สับสน แต่ถ้าจะให้ว่ากันให้ตรงความหมายเนี่ย ก็ควรจะเรียกว่าเป็น พระสยาม พระสยามนะ เพราะว่ากรุวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยเป็นตัวแทนเป็นอนุสรณ์สถานของการตั้งอาณาจักรสยามขึ้นมานะครับ แล้วองค์ที่ปรากฏด้านหน้าเนี่ยก็คือพระพุทธชินราช ซึ่งเป็นพระประธานของอาณาจักรสยามก็ว่าได้เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง